เมื่อผู้คนนับหมื่นมารวมตัวกัน เพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่า จุกรู มาเพื่อจับจ้อง มาเพื่อสัมผัส มาเพื่อร่วมแบก อย่างจริงจัง มุ่งมั่นและทุ่มเท
เกี้ยวที่แห่เนี่ยจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนักนะครับ
ติดตามคำตอบความหมายที่แท้จริงของเทศกาลที่ถูกกล่าวหาว่าทะลึ่งที่สุดในโลก คณมระมัสริ เทศกาลแห่จุกรู หลงเทศกาลโลก เสาร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ สามทุ่มสี่สิบห้า นาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวี